ครับไปเที่ยว อ่า ตอนนี้ก็มาฮอดโอโซนคาเฟ่ครับ ฮอดโอโซนคาเฟ่ก็เลย อ่ามี สวยงามดีอยู่ ก็เลย ที่มาทีมงานพากันมาว่าฮอดตอนนี้
Restaurant
โอโซนคาเฟ่แอนเอสอย่าง
Restaurant
restaurant ครับตอนนี้มาฮอด อ่าแล้วครับอันนี้เป็นป้าย อ่าสิพาสิพาไปสิพาพี่น้องเขาไปเบิ้งทางในว่ามันสวยงามสำใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็กำลัง ตอนนี้กำลังสีผ้าเขา หาพาทีมงานเขาไปไปเที่ยวโอไอโอโซนคาเฟ่ครับ
โอโซน
เออเขาว่าสวยงามมันเป็นยังไงบ่แต่ว่าเสียที่เรามาคำจักหน้อยมื้อนี้เพราะว่าไปเที่ยวหลายบอนมาเนาะ อ่าไปพาพี่น้องไปเที่ยวหลายบอนมา ครับตอนนี้เขามาบริเวณโอโซนคาเฟ่โอ้ก็มีดอกไม้สวยงามครับ ตอนนี้ก็ถึงสิบคำแน่ก็ถ่ายเห็นรูปอยู่ ยังสวยงามอยู่ครับ
สวยมาก
ครับ ตอนนี้เขามาฮอด เขาบริเวณเขามาแล้ว อ่า ตอนนี้เขามา สอง
บรรยากาศดีเด้อครับ
บรรยากาศดีครับสองฝั่งนี้มีดอกไม้สวยงามนะครับดอกไม้สวยงาม
มายามมื้อคืนก็สิได้
น้องพุ่นแห้งเห็นตุ่ม
ได้อีก feel หนึ่ง
ตอนนี้บรรยากาศก็สวยงาม อยากให้พี่น้องมา
เฮ้ยโอ้งามอีหลีมายามคืนก็งาม
อยากให้พี่น้องมาชมเออ อันนี้คือโอโซนคาเฟ่ที่จังหวัดอุดรวันหนึ่ง
นี่สาวๆโอโซน
อ่า เนี่ยโอ้มีแต่คนสวยๆ
สาวๆโอโซนฝากยูทูบนะ
อ่าสวยงามครับพี่น้อง อยากอยากให้พี่น้องมาชมมาเบิ่งเด้อ โอโซนคาเฟ่ครับตัวนี้โอ้งามงามงามใหญ่บริเวณกว้างขวาง ครับบริเวณกว้างขวาง
เบิ่งเด้ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องโอ้งามอีหลี
ครับ
ยามคืนนี่ได้อีก feel หนึ่งเลย
ครับครับสวยงามสวยงามครับโอ้บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังถ้าพี่น้องมาโอโซนคาเฟ่เนี่ยก็จะบ่ผิดหวังว่า มันใหญ่อลังการสวยงามมาก
สวนน่าน่าจะเป็นร้อยร้อยไร่เลยแหละอีนี่
ๆครับครับสวยงามปะเข้าเขาไปทางในกันกันครับ มีสะพานครับมาเมื่อมูนี่ก็มีสะพานทางของเรา
ขอขอเชิญขึ้นเทิงสะพาน
โอ้ช่องนี้ก็มีสวยงามสวยงามครับน้อง อ่าช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ได้พี่น้องได้ติดตาม อ่าหลังจาก พี่น้อง ได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ อ่าพี่น้องติดตามช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล
อยากจะปีนสะพานตอนกลางคืน
อ่าจะได้ ครับบรรยากาศสวยงามครับอันนี้คือว่าโอโซนคาเฟ่ โอโซนคาเฟ่สวยงามมากๆเลยครับ อายะเขาไปทางในห้องเขาไปทางใน แล้วจะขึ้นมาทางพีดบ่ อ่าขึ้นมาทางมีแล้วเบิ่งดูบ่ เป็นยังไงบรรยากาศ
มืดจักหน่อยได้จ้ะ ถ้าคืนมาเทิงนี่จะมืดจักหน่อย
มาจังน้อยบ่
ใช่
เขาจะไปคุณเลยบ่
ต้องไปทางพูนดนตรีสด
อ๋อไปเอาไปทางดนตรีสดดีกว่าเข้าไป
ไปทางดนตรีสดจังจะแจ้ง
เอาไปทางดนตรีสดดีกว่า
อีกรถแม่สาวคุกกี้
เอา สาวๆสวยๆเริ่มมาของเรียงรถน้อยครับผม ไป ไปรถกำลังเขาก็มา เขาเขาไปทางในในเสียงมันมีเสียงดนตรีมันมีอย่างไงอย่างไรก่อนเขาไปชม
ที่รถอันนั้นก็ได้
ครับ ครับพี่น้องติดตามช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล เนี่ยจะได้พาพี่น้องไปเที่ยวชมสถานที่หาคาเฟ่หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างเด้อพี่น้องเด้อติดตามพี่น้องขอมาชมจำลองลิ้นเงิน ชาแนล แล้วก็ขอความกรุณาอ่า กด
กดไลค์
กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเลยนะครับมาเข้าไปทางในกันก่อนครับเป็น สถานที่อีกบ่อนหนึ่งครับ อ่ากำลังที่เขาไปฮอดบ่อนสถานที่มีเสียงดนตรีเฮาจะเข้าไปพุ่นแล้วแต่ว่าตอนนี้เบิ่งบรรยากาศดอกไม้ สองฝั่งแต่งแต่งในงามครับโอโซนคาเฟ่นี่เป็นสวนดอกไม้ที่สวยที่สุดเลย ครับสวยสวยงามมากๆอ่าสวยงามมากๆนะครับผม สวยงามหลายๆ ลงทุนเพราะว่ามี น้ำตกว่าท่านเอกเขาไปเบิ้งนี่ครับเดี๋ยวจังเบิ้งทางนี้สักก่อนมา
พื้นที่เป็นร้อยๆไร่อะครับ
ครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้องผู้ใดอยากมาชมเห็นที่บรรยากาศดอกไม้ที่สวยงามที่สุด
ไอ้จะเป็น
อ่ามีน้ำตกมีบรรยากาศที่สวยงามมากๆครับตรงนี้เป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารดอกไม้สวยงามจริงๆครับเขาไปฟังเสียงดนตรีกัน ไป อ่าเริ่มจะมีร้านอาหาร อ่าสวยงามมากครับ คาเฟ่ครับโอโซนคาเฟ่สวยงามมากๆครับอยากให้พี่น้อง อ่าที่ ชมคลิปนี้อยากให้ อยากให้มาชม อ่าความบรรยากาศของ คนในตกตกตกแต่งนี่สวยงามยี่ดี
นี่เป็นส้นดนตรีสด
กับบรรยากาศ ครับอันนี้เป็นร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ้งใกล้ๆพุ่นแต่ก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราทีมงานเขามาพร้อมกันกันนะครับ เราทีมงานก่อน อ่ารอทีมงาน เราจะเขาไปฮอดโอโซนคาเฟ่เขาต้องเข้าไปชมบรรยากาศข้างในเวลาไปไปใกล้ๆนะดนตรียังไงไปอาเชิญ ครับ มื้อนี้มากินข้าวโอโซนคาเฟ่ที่
เรามาต่อกันที่โอโซนคาเฟ่วันนี้นะ
เอ่อมาต่อกันที่โอโซนคาเฟ่ครับหลังจาก อ่าอยู่ หลงป่า <laughs> หลงดงเลยครับตอนนี้มาโอโซนคาเฟ่อ่ามีบรรยากาศร้องเพลงพร้อมกำลังครับพี่น้องอาแต่ว่าแขกก็มีอยู่สามที่โต๊ะบ่หลายมาเลย ครับอ่า ครับตอนนี้ ก็กำลังมีอาหารอย่างแน่ล่ะเบ้านิ้ว
อ่ากาซิมิ
อ่ามีอย่างแน่
ซาชิมิแซลมอนครับผมแล้วก็มีอ่า
จ้าเจ เออ
ผัด ผัด
ผัดอะไร
กุ้ง
เห็ดหอม
ผัดผัดกุ้งผัดเห็ดหูหนูไส้กุ้ง
เห็ดหอม
อ๋อเห็ดหอมอ๋ออันนั้นแหละไม่ยังกันนะ
เห็ดหอม <laughs> อันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกหมู
อ๋อ โอเคโอเคมากินข้าวน้ำกันครับ เดี๋ยวจังไป เที่ยวบรรยากาศต่อตอนนี้กินข้าวแลงนำกันก่อน อ่าเตือนเขามากินข้าวม่วนๆฟังเพลงพร้อม
มีอีกสองเมนู
ครับ โอ้กำลังมาอีกครับพุ่นนะกำลังอีกสองเมนู ครับอ่าครับ
อันนี้เป็น กับแกล้ม
ครับแจ้มไปแล้วครับ
เป็นไฟ
อ๋อครับครับครับ
เป็นไฟ
ครับ
ยังเหลือ
ครับ กินข้าวอิ่มแล้วกติกาบัดนี้ อ่า กลับก่อนนะครับ กลับแล้ว ครับ พี่น้องกะ อย่าลืมเด้อนี่คือโอโซนคาเฟ่ อ่ามากินข้าวกินข้าวแล้วก็จะกลับบรรยากาศดีดี โอโซนคาเฟ่จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ครับ สวยงามบรรยากาศดีดี ครับตอนนี้พี่น้องกะคันได้เบิ้งคลิปนี้เด้ออย่าลืม อ่าติดตามช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล อ่าจำลองลิ้นเงิน ชาแนล เด้ออย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับผม